พาเวรคือการที่เราเอาอาหารไปวางไว้ตรงหน้าโลงศพหรือว่าตรงหน้ารูปศพเพื่อให้ผู้วายชนได้กิน เนื่องจากว่าญาติอาจจะกลัวว่าคนที่จากไปจะไม่มีอะไรทาน เป็นประเพณีความเชื่อที่เราได้ทำสืบทอดกันมา นานเสียจนไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหน มีอยู่วันหนึ่งกิ๊บได้เลื่อนผ่านไป ได้ฟังคำบรรยายเทศน์ของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยที่ท่านเคยบรรยายไว้เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ท่านได้พูดถึงเรื่องการวางพาเวร ตามความเชื่อ จริงๆการวางพาเวรตามความเชื่อมันไม่ใช่เรื่องที่เสียหาย แต่มันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำก็ได้ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าผู้ที่จากโลกนี้ไปแล้วอ่ะเขาไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปเลย ไม่ว่าเราจะห่อข้าวหรือว่าโอนเงินไปให้แค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่ได้ และเชื่อว่า 100% ของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เรารู้ความจริงข้อนี้ แต่ครั้นเมื่อที่มีใครสักคนหนึ่งที่เรารักมากๆ เป็นบุคคลในครอบครัว เป็นคนที่เราเคารพนับถือ เรากลับไม่สามารถหยุดที่จะจัดสำรับอาหารไปวางหน้าโลงศพได้ หรือแม้แต่ว่าเสร็จพิธีการของงานศพแล้ว อีก 100 วัน ที่จะต้องรอการนำไป บำเพ็ญกุศล 100 วันนะคะ กิ๊บไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าตอนที่ย่ากิ๊บเสียแล้วก็ปู่กิ๊บเสียเนี่ย ที่บ้านกิ๊บอะ ทั้ง 100 วันหลังจากที่เผาไปแล้วอะ มันจะมีกระดูกใช่ไหมคะ ที่เราเอามาจากวัดอะค่ะ แล้วก็ใส่ โกศเล็กๆไว้ ที่บ้านกิ๊บเขาก็จะเอาอาหารนะคะ ที่เรียกว่าพาเวรน่ะ ไปตั้งเปลี่ยนให้ทุกเช้า พร้อมกับจุดตะเกียงไว้ตลอด 100 วันเต็มๆ ทั้งที่คนในบ้านของเราทุกคนน่ะ ไม่ได้เคร่งครัดเรื่องพิธีกรรมอะไรมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่าพอถึง คนที่เรารักจากไปอะ เรากลับหยุดทำพิธีกรรมเหล่านี้ไม่ได้ และระลึกถึงการทำตลอด และระลึกถึงว่าถ้าเป็นวันพระเนี่ยจะต้องไปทำที่วัดด้วย ตลอด 100 วันห้ามขาด เพราะเป็นความเชื่อว่าวิญญาณของผู้วายชนน่ะจะยังวนเวียนอยู่ แล้วก็เวลาที่เขามาเห็นเนี่ยเขาก็จะได้แบบอาจจะได้ทานหรือไม่ได้ทานไม่รู้ แต่มันเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่าเรายังระลึกถึงเขาอาเต่าที่กิฟชวนมานั่งสมาธิด้วยวันนี้น่ะ แกทำพาเวรให้ย่ากับปู่ไม่เคยขาดตลอด 100 วันหลังจากที่เสียชีวิตนะคะ แล้วแกมีความเชื่อโดยส่วนตัวว่าการทำแบบนี้มันเป็นการแสดงความกตัญญูอย่างหนึ่ง และทำให้แกน่ะได้ผลบุญจากการทำโดยการที่ทำให้ตัวเองอ่ะมีคนรักคนเอ็นดู และทำให้แกเหมือนแบบทำมาค้าขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่ความเชื่อของใครเนาะ โดยส่วนตัวกิ๊บแล้วกิ๊บไม่มีความเชื่ออะไรเหล่านี้เลย เพราะกิ๊บเชื่อว่าคนเราเมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว เราไม่ได้ทิ้งหูทิ้งปากทิ้งตาอะไรไว้ เพื่อที่จะมาดูอะไรได้หรือรับรู้อะไรได้ หรือต่อให้เรารับรู้อะไรได้และทำอะไรไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะมาร่ำไรรำพันกับสิ่งที่เราไม่สามารถทำอะไรอยู่ได้ กิ๊บก็ยังเคยคุยกับแบบคนในครอบครัวว่าถ้าเกิดกิ๊บตายไปอ่ะจริงๆงานศพไม่ต้องจัดก็ได้ตายแล้วเผาเลยก็ได้แล้วก็ไม่ต้องทำพิธีอะไรมากมายเก็บเงินที่จะต้องจัดงานเหล่านี้ไว้ใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวเถอะเพราะว่ากิ๊บน่ะถ้าตายแล้วกิ๊บคงไม่รับรู้อะไรอีกแล้วและถึงแม้กิ๊บจะมีความเชื่อแบบนี้แต่กิ๊บก็ไม่เคยคิดว่ากิ๊บจะไปหยุดความเชื่อในการวางพาเวรให้กับใครนะคะเนื่องจากว่ามันก็เป็นกุศโลบายที่มองในมุมที่มีประโยชน์ก็คือว่ามันเป็นการทำให้คนที่ยังอยู่อะค่ะมีโอกาสมีเวลาได้ทำใจค่อยๆปล่อยวางค่อยๆทำใจไปมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ทำและคนที่อยู่ยังได้เห็นอีกว่าต่อให้เราจะเอาอาหารดีๆแค่ไหนไปให้คนที่จากไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีวันที่จะทานได้มันก็ยังจะอยู่อย่างนั้นเอาไปวางเช้าตอนเย็นไปเก็บก็ยังอยู่อย่างนั้นมีแต่มดแต่แมลงเท่านั้นที่มาทาน ทำดีต่อกันในวันที่มีชีวิตอยู่นั่นน่าจะเป็นหัวใจสำคัญของการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่าเพราะว่าถ้าเราได้จากกันไปแล้วเราก็จะได้ไม่รู้สึกว่าติดค้างหรือเสียใจหรือต้องทำอะไรที่มันเป็นการทดแทนในสิ่งที่เราไม่ได้ทำให้ข้อน่าเสียดายที่สุดสำหรับการทำพาเวรก็คือว่าอาหารเหล่านั้นน่ะมันเป็นอาหารที่ดีมากๆเพราะว่าเราอ่ะต้องการให้คนที่รักที่สุดของเราได้กินอาหารที่ดีที่สุดเช่นกันแต่อาหารเหล่านั้นน่ะมันสูญทิ้งเปล่าเลยถ้าเกิดว่ามันไม่บูดมันอาจจะเป็นอาหารให้น้องหมาน้องแมวได้แต่โดยส่วนมากแล้วมันมักจะบูดเน่าเสียซะก่อนมันก็กลายเป็นว่าเราจะต้องทิ้งอาหารเหล่านั้นโดยที่ไม่มีประโยชน์คิดดูสิคะว่าโลกใบนี้มีสัตว์ที่น่าสงสารตั้งมากมายมีคนที่น่าสงสารตั้งมากมายที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้กินข้าวอิ่มท้องแต่เรากลับต้องทิ้งอาหารเหล่านี้ไปโดยเปล่าประโยชน์มันคงจะมีประโยชน์ขึ้นอีกนิดนึงถ้าเกิดว่าใครที่ยังทำพาเวรอยู่จะพิจารณาว่าอาหารที่จะนำไปวางเนี่ยอาจจะมีความเน่าเสียยากกว่าปกติหน่อยอย่างเช่นอาจจะเป็นอาหารแห้งไม่ใช่พวกแกงกะทิอาหารกระป๋องไปเลยโดยที่เราไม่ต้องเปิดกระป๋องพอถึงเวลาที่เราต้องไปลาพาเวรใช่ไหมคะเรายังเอาอาหารเหล่านั้นน่ะไปแจกจ่ายให้ผู้อื่นได้หรือเรายังเก็บไว้ทานได้แต่โดยปกติแล้วพาเวรน่ะเขาจะไม่นิยมนำมารับประทานต่อแต่ในความเชื่อของกิ๊บกิ๊บคิดว่าถ้าเราเอาอาหารกระป๋องเนี่ยโดยที่ไม่ได้แกะไปให้กับคนอื่นที่เขาแบบยากไร้เนี่ยกิ๊บว่าเขาไม่ถือหรอกค่ะเพราะว่าเขาก็ยังต้องการแล้วมันก็ยังเป็นการทำบุญทำทานแล้วถ้าเกิดเราได้มีโอกาสระลึกถึงบุญนั้นและได้อุทิศบุญให้กับบุคคลที่วายชนไปแล้วเนี่ยกิ๊บว่ามันเกิดประโยชน์มากกว่าในความเห็นของกิ๊บนะคะเพราะว่าแบบทำไมเราจะต้องถือในเรื่องที่มันไม่สมควรถืออะถ้าหากเราไม่สามารถที่จะทำใจที่จะเป็นอาหารกระป๋องโดยที่ไม่เปิดได้เนี่ยกิ๊บว่าอีกแผนหนึ่งก็คืออาจจะต้องมีแพลนว่าเราจะต้องวางอะไรที่ไม่บูดเน่าเสียง่ายเพื่อที่ว่ามันก็ยังจะได้ยังประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นอย่างน้อยก็น้องหมาน้องแมวก็ได้ทานต่อหรือว่า ถ้ามันบูดมันเน่ามันเสียจริงๆแล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับอาหารนั้นยังไง ถ้าเราทิ้งขยะไปใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นเหมือนแบบไปเน่าเสียรวมกับขยะอื่นๆอีก แต่ถ้าเรามีถังแยกสำหรับการกำจัดเศษอาหารและนำไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก อันนี้ก็ยังประโยชน์ให้แก่โลกได้มากขึ้นนะคะ ก็ยังได้เป็นอาหารของจุลินทรีย์แบคทีเรียที่จะทำให้เกิดปุ๋ยและดินที่ดีของเราในอนาคตได้ พระอาจารย์สมภพท่านได้เทศเกี่ยวกับเรื่องของการวางพาเวรเนี่ยว่ามันเป็นความเชื่อของทางพราหมณ์ค่ะ ท่านเล่าถึงประวัติว่าในสมัยก่อนนู้นที่ประเทศอินเดียมีเศรษฐีท่านหนึ่งท่านรักลูกชายมากเลย แต่ว่าลูกชายท่านเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่น ท่านก็เสียใจมาก ด้วยความรักและความเป็นห่วงเนี่ยกลัวว่าลูกจะไม่มีอะไรกิน ก็เลยสั่งคนใช้ให้ทุกๆวันต้องจัดอาหารที่เรียกว่าพาเวรเนี่ยค่ะไปวางไว้ที่หน้าหลุมศพทุกวัน และต้องเป็นอาหารที่ดีที่สุดเป็นของที่เขาชอบ คนใช้เนี่ยก็ได้ทำตามคำสั่งตลอดเลย 3 ปีตั้งแต่วันที่คุณชายท่านเสียไปเนี่ยใช่ไหมคะ พอปีที่3เนี่ยมันมีวันหนึ่งที่มีการเกิดอุทกภัยทำให้มีน้ำท่วม คนใช้ก็กลัวว่าตัวเองจะเป็นอันตรายเพราะว่าน้ำมันก็เชี่ยวมาก ถ้าจะข้ามแม่น้ำไปแต่ถ้าหากถืออาหารกลับไปบ้านด้วยเนี่ย ก็ต้องโดนท่านเศรษฐีดุแน่ๆเลย เพราะว่าท่านซีเรียสกับเรื่องนี้มาก แต่ถ้าครั้นจะกินเองก็ใจไม่กล้าพอ เพราะว่าด้วยสำนึกในบุญคุณของท่านเศรษฐีไม่กล้าที่จะ หักหลังหรือว่ากล้าทำอะไรที่ขัดคำสั่งของท่าน มีพระภิกษุสงฆ์เดินผ่านมาพอดี คนใช้ด้วยความนึกเสียดายอาหาร เพราะว่าอาหารเนี้ยก็ดีๆทั้งนั้น จะทิ้งไปก็ไร้ประโยชน์ จึงนำอาหารเนี้ยไปมอบให้กับพระภิกษุสงฆ์ ในสมัยพุทธกาลนั้นความเชื่อของชาวอินเดียส่วนมากจะเป็นความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ไม่ใช่พุทธศาสนาใช่ไหมคะ พระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะอาจจะมีจำวัดกระจัดกระจายกันนะคะ บางรูปบางกลุ่มเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในป่าช้าเพื่อบำเพ็ญตน หากวันไหนที่ท่านไม่สามารถบิณฑบาตได้ หรือว่ามีเหตุ อะไรต่างๆที่ไม่สามารถให้ออกไปบิณฑบาตได้ ท่านก็จะทานอาหารที่ชาวบ้านชาวเมืองเอาพาเวรนี่แหละค่ะ ทานพาเวรเนี่ยที่นำมาให้คนตายเพื่อประทังชีพ ความนี้ก็รู้ไปถึงหูของพระพุทธเจ้า เพราะว่ามีชาวบ้านไปร้องเรียนว่า พระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้มาทำความเดือดร้อนให้ เพราะว่าเขาน่ะเอาอาหารเนี้ยไปมอบให้กับคนที่เขารัก เขาไม่ได้ให้พระสงฆ์ จะทำให้คนที่เขารักไม่ได้กินอาหาร เลยเป็นกฎที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศออกไปว่า พระภิกษุสงฆ์ไม่สามารถทานอาหารได้ถ้าไม่มีการประเคน เรื่องของการประเคนก็เลยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาตั้งแต่บัดนั้น ในคืนนั้นเองท่านเศรษฐีก็ฝันถึงลูกชาย ตลอดเวลาที่ลูกชายตายไปท่านไม่เคยฝันถึงเลย คืนนั้นลูกชายมาบอกว่าพ่อช่างใจจืดใจดำเหลือเกิน ให้ข้าอดอดอยากอยากไม่ได้นำอาหารอะไรไปให้ข้าเลย ตลอด3ปีข้าก็อยู่ในความทุกข์ทรมานแล้วก็มีความหิวโหย ท่านก็ช่าง ใจดำทิ้งระยะเวลาเสียนานกว่าท่านจะได้ทำบุญทำกุศลมาให้ข้าในวันนี้ แต่วันนี้ข้าต้องมาขอบคุณท่าน เพราะว่าบุญนั้นทำให้ข้ามีความสุข เมื่อคิดถึงความฝันท่านเศรษฐีนั้น นึกโมโหให้กับ คนใช้ จึงเรียกคนใช้มาตำหนิต่อว่า ว่าตลอดเวลา3ปีที่ข้าให้เจ้าจัดพาเวรไปให้ลูกข้า เจ้าไม่ได้ทำใช่ไหม เจ้าแอบขโมยกินพาเวรของลูกข้าใช่หรือไม่ คนใช้ก็ลนลานแก้ตัวว่าไม่เป็นความจริงข้าปฏิบัติตามที่ท่านสั่งมาทุกอย่าง มีเพียงเมื่อวานเท่านั้นที่ข้าไม่ได้เอาไปวางให้ ท่านเศรษฐีก็ได้ท้าวความไต่ถามถึงวิธีการที่ชายคนใช้เนี่ยนำพาเวรไปวางให้ลูกเขาตั้งแต่วันแรกจนถึงเมื่อวานเนี้ยอย่างไรบ้าง จนกระทั่งได้ทราบความจริงว่าเมื่อวานเนี้ยมีเหตุอุทกภัยทำให้แม่น้ำขึ้นสูงและเชี่ยวกรากทำให้ชายคนใช้เนี่ยไม่ได้กล้าที่จะข้ามแม่น้ำไปและมอบอาหารนั้นน่ะให้กับพระภิกษุสงฆ์ เศรษฐีจึงถามคนใช้ว่าท่านพระภิกษุสงฆ์น่ะทำอย่างไรบ้างกับอาหารนั้น คนใช้ก็ตอบกลับไปว่าพระท่านก็ฉันนะสิ แต่ก่อนที่ท่านจะฉันนั้นท่านได้พูดภาษาแปลกๆกับข้า เท่าที่ข้าจำได้ท่านพูดว่า ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสังครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปตปติ อะไรทำนองนี้ที่ข้าจำไม่ได้ แล้วท่านก็แปลว่าห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริสุทธิ์ฉันใด ทานที่ท่านอุทิศให้แล้ว แต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้น ท่านพูดเท่านี้ข้าก็กลับ มีเพียงเมื่อวานนี้จริงๆท่านเศรษฐีที่ข้าไม่ได้นำพาเวรไปวางให้ ท่านอย่าโกรธหรือว่าลงโทษข้าเลย เศรษฐีก็ได้ซักไซ้ถึงเรื่องของพระภิกษุสงฆ์ที่เจ้าคนใช้คนนี้ได้ไปพบเจอ แล้วก็ตามไปขอความรู้จากท่านพระภิกษุสงฆ์จนเกิดปัญญาว่าการนำพาเวรไปวางให้กับผู้วายชนนั้น ผู้วายชนก็หาได้ประโยชน์ไม่ ผู้ที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นตัวคนที่วางพาเวรนั่นแล เพราะว่าจะได้เห็นว่าการที่ได้นำอาหารดีเพียงใดมาให้ผู้ที่ตายไปแล้ว เขาก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาทานได้ ฉะนั้นหากท่านต้องการที่จะทำบุญให้ผู้วายชนไปแล้วนั้น ก็ให้เป็นการทำทานและระลึกถึงบุญกุศลนั้นและได้อุทิศให้เขา เขาก็จะได้รับบุญกรรมตามภพภูมิที่เขาได้อยู่ และหากท่านได้ถือศีลและภาวนาไปแล้วด้วยนั้น ก็จะยังประโยชน์ได้สูงสุดแก่ตัวผู้ให้และผู้รับด้วย จบแล้วค่ะสำหรับนิทานเรื่องเล่าที่เป็นตำนานเล่าต่อกันมา แล้วก็กิ๊บก็มีโอกาสได้ไปฟังจากพระอาจารย์สมภพ ซึ่งก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากแล้วก็อยากมาบอกต่อกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ